สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาดู การทำงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนของใครที่ปิดจริงมาแล้วนะคะ ใครที่ปิดจริงมาแล้วนะเราจะมาที่ระบบบัญชีนะคะ รายงานงบการเงิน แล้วก็รายงานประจำปีนะคะ มาดูที่งบแสดงฐานะการเงินและหมายเหตุประกอบไปที่งบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนตรงนี้นะคะ คลิกเข้าไป แล้วก็จะบันทึกนะคะไอ้ตรงนี้ยังไม่ต้องไปดูนะ มันยังไม่ตรงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมากรอกเองได้ แต่เราจะไปดึงตรงนี้มาค่ะ ดึงไฟล์นะคะ ในส่วนของการจัดทำงบการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุน ซึ่งก็จะมีไฟล์ Word กับไฟล์ Excel นะคะ รวมถึง ในส่วนของ หมายเหตุนะคะ หมายเหตุต่างๆ เราก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะ แต่ว่าตัวนี้พี่ดาวน์โหลดมาให้แล้วนะคะ พี่ดึงมาให้เป็นไฟล์ Excel ตัวนี้ แล้วก็ทำงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนที่เป็น Word นะคะ ก็เอามาแปลงให้ในส่วนของ Excel นะคะ เพื่อที่มันจะเชื่อมโยงมาให้ หลักการของไฟล์นี้นะคะ สีเขียวไม่ต้องทำอะไรมันนะคะ สีเขียวไม่ต้องทำอะไร เราจะทำที่สีแดง ช่องสีขาวเท่านั้นนะคะ ช่องสีขาวเท่านั้นที่เราจะกรอกนะคะ เบื้องต้นเรามาทำความเข้าใจกับไฟล์ก่อนว่าไอไฟล์ตัวนี้จะมีทั้งเงินสะสมกับเงินทุนสำรองเงินสะสมนะคะ ยอดคงเหลือณวันที่ 30 กันยาตัวนี้จะต้องเป็นยอดที่ตรงกับเล่มฟ้าของสตงนะคะ ต้องตรงกับเล่มฟ้าของสตงถ้าในระบบ Line แอดของใครตรงแล้วก็ดึงจาก Line แอดมาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครไม่ตรงต้องเอาเล่มฟ้าที่สตงรับรองมาใส่ การปรับปรุงในส่วนของทุนตัวนี้นะคะ ก็สตงทักท้วงอะไรหรือหน่วยงานอะไรทักท้วงให้มีการปรับปรุงที่มีการเกี่ยวข้องกับส่วนของทุนที่เป็นเงินสะสมเงินทุนสำรอง เราก็จะเอามาใส่ในช่องนี้นะคะ หลักการของแม่ลูกเหมือนกันนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ นโยบายบัญชีตัวนี้ก็จะเป็นรายการยกยอดนะคะ ที่รายการ mapping ระบบ mapping ไป นะตอนที่เราปิดบัญชี 63 แล้ว ตอนต้นปีระบบ mapping ไปอะไรที่เข้าเงินสะสมเงินทุนนะคะ แล้วก็รายการยกยอดสินทรัพย์ตอนต้นปีนะคะสองรายการนี้จะเป็นรายการที่เปลี่ยนแปลงตามนโยบายการบัญชี ในส่วนของรายการตัวนี้นะคะ การรับเงินที่ตกเป็นของทุนนะในแยกประเภทของเงินสะสมเงินทุนสำรองเงินสะสม เราจะดูที่ใบผ่านรายการ RV นะคะใบผ่านรายการรับเราก็จะเอามาใส่ ในการจ่ายส่วนของทุนนะคะ ก็จะเป็นการถอนคืนเงินรายรับ ดู AP เป็นหลักนะคะ แต่ต้องไม่ใช่การจ่ายขาดเงินสะสมนะ ต้องไม่ใช่นะคะ ต้องเป็นการจ่ายที่จ่ายจากทุนจริง ๆ แต่ถ้าเป็นเงินทุนสำรองเงินสะสม ถ้ามีการจ่ายในส่วนของทุนตัวนี้ก็ต้องเอามาใส่ด้วยนะคะ การปรับปรุงระหว่างปีตัวนี้จะดูจากใบผ่านรายการ JV ค่ะ นะคะที่มีการปรับปรุงระหว่างปี มีการปรับปรุงอะไรบ้าง เพิ่มลดในส่วนของเงินสะสม เงินทุนสำรองเงินสะสมนะคะ รายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายตัวนี้ก็จะเป็นการปิดจริงละ ดูจากแยกประเภทเหมือนกันนะคะ เอา JV จากแยกประเภทที่เป็นโดยระบบมาใส่ ทีนี้เราจะไปเริ่มทำการดึงรายงานในระบบ LINE แอดออกมา รายงานแรกนะคะ เราจะมาที่ระบบบัญชีรายงานงบการเงิน และก็รายงานการปรับปรุงบัญชีเพื่อยกยอดบัญชีปลายปี 64 คลิกเข้าไปนะคะ Export รายงานออกมาเป็น Excel นะคะ Export รายงานออกมาเป็น Excel เตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปที่รายงานการเงินนะคะ บัญชีแยกประเภทนะคะของปี 64 นะคะ ตุลาถึงกันยาของปี 64 ของเงินสะสมนะคะ เราจะดาวน์โหลดเงินสะสมออกมาก่อน Export ออกมาเป็น Excel เหมือนกันนะคะ Export ออกมาเป็น Excel เสร็จแล้วเราก็จะไปดึงเงินทุนสำรองเงินสะสมค่ะนะคะ Export ออกมาเป็น Excel เหมือนกันนะเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะไปดูที่นะอันนี้ในส่วนที่พี่ทำนะคะ พี่จะไปที่รายงานประจำปี แล้วก็งบแสดงฐานะการเงินของปีเก่านะคะ ก็จะไปเลือกของปี 63 กดค้นหาออกมานะคะ ก็จะเอารายการตรงนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้มันตรงกับเล่มฟ้าสตงแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของปี 63 เราก็จะดึง 2 ตัวนี้ไปไว้ในไฟล์ Excel นะคะ เงินสะสมกับเงินทุนสำรองเงินสะสมก็ออกมานะคะ ไปวางไว้ในช่องของยอดยกมาตรงนี้นะคะ ทั้งเงินสะสมและเงินทุนสำรองเงินสะสมนะคะ เสร็จแล้วไอ้ชื่อตรงนี้ก็ดึงจากตรงนี้มาเลยนะคะ พี่ก็จะดึงจากตรงนี้มา เดี๋ยวมันก็จะลิงก์ไปให้นะคะ ทุกฝ่ายมาวางตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูต่อค่ะ การปรับปรุงส่วนของทุนมีไหมมีไหมเราต้องรู้เองนะว่าสตงให้เราปรับปรุงอะไร มีการทักท้วงอะไรบ้างนะคะ มีการทักท้วงอะไรปรับปรุงอะไรบ้างถ้าไม่มีนะคะ ก็ใส่ศูนย์ไปเลยนะไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปเลย การเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีดูจากตัวไหนคะ ดูจากรายการยกยอดค่ะ เราจะเริ่มดูที่เงินสะสมก่อน เงินสะสมมีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเงินสะสมนะคะ เงินสะสมตัวนี้อยู่ด้านเดบิต เงินสะสมตัวนี้อยู่ด้านเครดิต เราจะเริ่มต้นที่เงินสะสมที่อยู่ด้านเครดิตนะคะ แล้วก็จะลบกับเงินสะสมที่อยู่ด้านเดบิต ลบเงินสะสมที่อยู่ด้านเดบิต ยอดตรงนี้ติดลบมาก็ปล่อยมันติดลบไปนะคะ พี่จะเอาไปวางไว้ที่ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปโดยระบบนะ เราจะสังเกตตรงนี้นะคะ ใบผ่านรายการบัญชีทั่วไปโดยระบบตัวนี้มันคือการยกยอดสินทรัพย์มาตอนต้นปีนั่นแหละนะคะ ก็จะเอามาวางไว้แถวเดียวกัน อันนี้หลักการของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่พี่ก็จะเอามาวางปุ๊บ นะคะ เสร็จแล้วไอรายการตัวนี้มันติดลบใช่ไหมตรงนี้มันอยู่ด้านเครดิตนะคะ ก็จะเอาบวกกันเลยนะมันติดลบอยู่แล้วนะคะ ก็ได้ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีละ ก็เอาไปใส่ในการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีนะคะ การรับส่วนของทุนมีไหมก็ไปดูในแยกประเภทนะคะ รายการนี้เราทำไปแล้ว รับส่วนของทุนเราดูรายการ RV เป็นหลักค่ะ RV มีกี่ตัวนะ RV มีกี่ตัวเราก็จะทำการบวก RV เข้าไปเลยนะคะ พี่ก็จะทำการบวก RV เข้าไปแบบง่ายๆ RV มี 2 ตัว เราก็มาร์กไว้ซะว่าตรงนี้เราใช้แล้วนะคะ ก็ก๊อป RV ตรงนี้ไปใส่ในการรับส่วนของทุนนะคะ มีลูกน้องด้วยเงียบ แล้วก็ในการจ่ายส่วนของทุนมีไหมนะคะ การจ่ายส่วนของทุนมีไหม ก็ต้องไปดูค่ะ AP มีไหมถ้า AP มีก็ต้องไปดูว่า AP ที่จ่ายส่วนของทุนเนี่ยคือจ่ายอะไรนะคะ ไม่ใช่จ่ายขาดเงินสะสมนะ ต้องไม่ใช่จ่ายขาดเงินสะสมนะคะก็ดู AP AP ไม่มีก็ตัดไปเลยนะคะ AP ไม่มีก็ตัดไปเลย ปรับปรุงระหว่างปีมีอะไรบ้างพี่จะเริ่มต้นที่เครดิตก่อนนะคะ ก็จะเอาฝั่งเครดิตทั้งหมดนะฝั่งเครดิตทั้งหมดนะคะ มารวมกัน ตัวนี้พี่จะไม่เอารวมนะคะเพราะอะไร เพราะมันเป็นการปิดขั้นต้นมาเห็นไหม ยอดมันตรงกันนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ต้องเอามารวมก็ได้นะ แต่ถ้ารวมไปมันก็ไม่มีผลนะคะ ก็จะไม่รวมนะทีนี้ก็จะมาฝั่งด้านเดบิตค่ะ ด้านเดบิตมีอะไรบ้างนะคะ Enter ไปนะคะ ฝั่งด้านเดบิตมีอะไรบ้าง F12 17 18 F20 นะคะ แล้วเราก็จะมาทำการกระทบด้านเดบิตนะลบกับด้านเครดิต ยอดเท่าไหร่ ติดลบก็ปล่อยมันติดลบไปนะคะ ก็เอามาวางการปรับปรุงระหว่างปี เสร็จแล้วรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้เอามาจากไหน ก็เอามาจากแยกประเภทตรงนี้ค่ะ ยอดสุดท้ายที่ปิดบัญชีจริงเอามาวาง สังเกตดูนะคะว่าตรงนี้ต้องเท่ากับเงินสะสม ที่เป็นยอดสุดท้าย ลองรีเช็คซินะคะเท่ากันไหม ถ้าเท่ากันแสดงว่าเราทำส่วนของทุนที่เป็นเงินสะสมถูกแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการทำเงินสะสมที่เป็นส่วนของเงินทุนสำรองเงินสะสม เงินทุนสำรองเงินสะสมก็จะมาที่ตัวนี้ค่ะ อะไรบ้างที่กระทบกับเงินทุนสำรองเงินสะสมมีแค่ตัวเดียวนะคะ สินทรัพย์ไม่กระทบกับเงินทุนอยู่แล้วนะคะ เราก็จะทำการเอามาวาง นโยบายการบัญชีนะคะ รับส่วนของทุนมีไหมก็ไปดูแยกประเภทเงินทุนค่ะ มีไหมคะ ไม่มี RV เลยไม่มี RV เราก็จะใส่เป็น0นะคะ จ่ายส่วนของทุนมีไหมไปดูค่ะ AP มีไหมไม่มีนะคะ ไม่มีก็เป็น0เหมือนกันนะคะ การปรับปรุงระหว่างปีมีไหมไปดูแยกประเภทค่ะ การปรับปรุงระหว่างปีตัวนี้ 2 ตัวนี้คือการปิดขั้นต้นไม่ยุ่งนะคะ ปรับปรุงระหว่างปีมีทั้งด้านเดบิตและเครดิต เราก็จะหาง่ายๆนะคะ หาง่ายๆ พี่ก็จะเอาด้าน เดบิตลบกับ เครดิตลบกับเดบิตในผลต่างมาปรับปรุงนะคะ ก็เอาไปวางเลย การปรับปรุงระหว่างปี นะคะ รายได้สูงต่ำกว่าเอาตรงไหนก็ตรงนี้ค่ะ ยอดสุดท้าย นะคะ ยอดสุดท้ายเอามาวางเลยนะคะ รีเช็คดูค่ะว่าตรงกับ แยกประเภทเราไหม ตรงไหมถ้าตรงก็ส่วนของทุนเราก็ถูกแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะไปดูในส่วนของลูก เรามีลูกอะไรบ้างพี่มีลูกคือศูนย์เด็กนะคะ เราก็ใส่ไปเลยนะศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก นะคะ รายการนะคะ รายได้สะสมของศูนย์เด็กเล็กอะตอนแรกเลยมีเท่าไหร่นะ เราก็ยกมา ศูนย์เด็กเล็กรายได้ครั้งแรกนะคะ ตามที่ยอดยกมามีเท่าไหร่ใส่เข้าไปนะคะ มีการปรับปรุงส่วนของทุนไหมไม่มี มีการเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีมีไหมนะคะ การเปลี่ยนแปลงนโยบายการบัญชีรวมถึงรายได้ รายจ่ายค้างจ่ายนะคะ รายจ่ายค้างจ่ายที่ค้างจ่ายไว้ในปีที่แล้วนะคะ ซึ่งเราแมปเข้ากับ รายได้สะสมไอ้ตัวนี้ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ แต่ถ้าไม่มีหรือมีสินทรัพย์ที่ลูกซื้อมาเองก่อนหน้านั้นแล้วก่อนปี 64 นะคะ แต่ว่าสินทรัพย์ตัวนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคา แต่ไม่เคยบันทึกบัญชีเลย อันนั้นก็ต้องเอามาใส่ด้วยนะคะ ต้องเอามาใส่ด้วย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะ ใครไม่มีก็แดดเลย ถ้าใครมีรายจ่ายค้างจ่ายต้องมีรายการนี้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็ใส่ศูนย์ การรับส่วนของทุนมีไหมก็ต้องไปดูค่ะว่าในระหว่างปีมีการรับในส่วนของทุนของรายได้สะสมเรามีไหม จ่ายส่วนของรายได้สะสมมีไหมนะคะ ถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ของพี่ไม่มีนะคะ การปรับปรุงระหว่างปีมีอะไรบ้างของลูกนะคะ การปรับปรุงระหว่างปีก็จะเป็นการปรับปรุงในเรื่องของอาจจะมีการปรับปรุงในเรื่องของการตั้ง วัสดุคงเหลือวัสดุคงคลังนะคะ ที่กระทบกับรายได้สะสม แล้วก็การรับโอนสินทรัพย์จากแม่นะคะ ก็เป็นการปรับปรุงในระหว่างปีเป็นเท่าไหร่เราก็เอามาใส่ นะคะ เสร็จแล้วรายได้สูงต่ำกว่าค่าใช้จ่ายนะคะ ก็มีโอกาสติดลบได้นะคะ ค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้ก็เป็นไปได้ นะ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะคะ เราก็เอามาใส่ นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของยอดคงเหลือของรายได้สะสมของลูกนะคะ มันก็จะไปวิ่งที่รายการรวมลูก นะคะ วิ่งไปที่รายการรวมแม่ และเราก็จะได้ในส่วนของ นะคะ งบตรงนี้ที่เราจะนำไปกรอกในระบบ LINE แอดซึ่งได้มาซึ่ง สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน นะคะ ไอ้ตรงนี้คือการทำในส่วนของงบแสดงการเปลี่ยนแปลงสินทรัพย์สุทธิส่วนทุนค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ